ขอเสียงปรบมือกับน้องชาชาค่ะ
ไอ้หมุนตัว
ดนตรีสักนิดได้ไหมคะดนตรีสักนิดได้ไหมคะ แนะนำตัวเองค่ะลูกมาตรงกลางนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิสยาอาหญิง ชื่อเล่นชื่อชาชาค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ
ค่ะ มีอะไรแนะนำตัวอีกไหมคะลูก ไม่มีแล้วเหรอคะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ อ่า ค่ะ
Hi, good evening, ladies and gentlemen. Congratulations. Welcome to Vegetarian Festival. Amazing city of Betong, the land of my Thailand. My name is Tata Ola La La La. A popular attraction in Betong Sister Tunnel, Hot Spring, Winter Flower Garden Skywalk, Delicious Food Tube, Incredible Sight and nice Swallow and largest Pretty Thank you God bless you. Have a good day. จากที่ work love you all 谢谢你
โอเคค่ะ โอเคจำได้อยู่คำเดียวค่ะ 谢谢你ลูก แปลแปลที่พูดมาทั้งหมดได้ไหมคะลูก แปลแปลเป็นไทยให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก อ่าได้ ขอภาษาไทย เอาเลยค่ะลูก
เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดแดนสยาม เมืองงามชายแดน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิสยาอาอิชื่อเล่นชื่อชาชา อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสอง อยู่โรงเรียนถนอมศรีศึกษา อำเภอเบตง จังหวัดยะลา คุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครูวันดีจันอินค่ะ ขอเชิญต้อนรับงานกินเจ งานกินเจไว้ทำบุญ ห้ามกินเนื้อสัตว์กินผักผลไม้จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โอเคค่ะลูก ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วแม่ <laughs> อ่ะโอเค ต่อไปเป็นการแสดงความสามารถพิเศษนะคะ วันนี้หนูมาแสดงอะไรคะลูก บอกสิคะลูกบอก
รำดอกบัวค่ะ
อ่าโอเคลำดอกบัว โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับน้องชาชา
เหล่าข้าคณะระบำร้องรำกันด้วยเริงลา ฟ้อนสายให้ทิศโสภา เป็นทีท่าเยื้องญาตินาตราย ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนาย ขอมอบชีวิตและกาย ไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายใจฟ้อนอุบล ล้วนวิจิตร ชิดอำไพ จันปทุม ยอดพกา ทัศนา ก็ วิไล งามตระการด้านหทัยหอมจรุง ฟุ้งขจร คล้ายจะยวนยังพมร บินวะวอนฟอนสุขัน
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องชาช่าด้วยนะคะ
อ่าต่อไปขออนุญาตท่านกรรมการค่ะถามคำถามได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องชาช่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า น้องชาช่าเนี่ย เคยทานอาหารเจไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูอยากจะทราบว่า น้องชาช่าชอบทานอะไรคะ
ผักผลไม้ค่ะ
อ๋อเหรอผักผลไม้นี่ทำให้น้องชาช่าอ้วนสมบูรณ์อย่างนี้เลยเหรอคะ ขออาหารหนึ่งอย่างที่ชาช่าชอบอะค่ะ
แครอทบรอกโคลีค่ะ ผลไม้ชนิดหนึ่งคือ แตงโมกับกล้วยค่ะ
โห เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูต้องไปทานบ้างจะได้อ้วนเท่าชาช่า นะคะค่ะ
ค่ะ อ่าคุณครูขอถามนะคะน้องชาช่าคะ
คะ
เออ อ่า หนูทราบเลยไหมคะว่างานเนี้ยงานกินเจเนี่ยค่ะ จัดกี่วัน
สี่วันค่ะ
อ๋อแล้วอ่าคนที่ทานเจเนี่ยเขาจะต้องประพฤติตนยังไงบ้างคะ
ทำบุญค่ะ
มีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวถามแถมให้อีกนิดนึงอ่า ถามแถมให้อีกนิดนึงสามกรรมการสามคำถามเลยนะครับอ่าเห็นน้องพูดเก่งนะครับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้พูดได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับขออ่าน้องชาชาตอบได้แค่สองพยางค์เท่านั้นทราบไหมคะสองพยางค์นะ ตึ๊ดตึ๊ดนะโอเคนะครับคำถามแรก ตัวพยัญชนะ ตัวแรกในภาษาอังกฤษ ตัว
ตัวแรกภาษาอังกฤษ
พยัญชนะตัวแรก ภาษาอังกฤษคือตัวอะไรครับ ตัวอะไร ตัวอะไรครับ
ตัวแรกภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เวลาเขาท่อง ท่องไงครับ
ภาษาอังกฤษตัวแรก
ภาษาอังกฤษตัวแรกที่เราท่อง คือ
ให้กดอีกมี
คือ พยัญชนะครับ ตัวอักษรตัวแรก
อักษรตัวแรกตัวแรก
ทีกับโอค่ะ
เอ
T กับ O ตัวอะไรที่แปลว่ามด มีตัวอะไรอยู่หน้าสุด
เอ เอ็น ที ค่ะ
อ่าตัว A ตัวอักษรตัวแรกตัว A นะครับคำถามที่สองติดกับประเทศไทยติดกับอำเภอเบตงคือประเทศ มาเลยครับ
อ่ะ
สองพยางค์
มาเลเซีย
อ่ามาเลยแล้วเทศกาลนี้เรียกว่าเทศกาล
งานกินเจค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณคร
โอัเคเก่งมากเลย
บ
เมื่อกี้แถมนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ตอนที่น้องที่อาจารย์จอยถามว่า กินเจมีกี่วันน้องเขาบอกว่าสี่วัน
อ่า
อ่าหนูหนูเห็นอยู่
ออกเสียงไม่ชัดลูก
เขาพูดอยู่ใช่ไหมลูกลูกพูดกี่วันคะ
สี่วันค่ะ
โอเคค่ะสี่วันค่ะโอเคลูกเก่งมากอ่ะโอเคขอเสียงปรบมือกับน้องชาชา